ได้
นี่ ท่านสมุดมาซื้อเลข
10 ใบสิเอา10
ครับ
ใบ
10 ใบเลขฝัน
ฝันเองเลยนะ
โอ้
เลขฝัน
ฝันว่าอะไรฝันอะไร
ฝันเห็นบ้านเพราะว่าบ้านผมมันเป็นบ้านเลขที่12ไง
อ๋อ
บ้านเลขที่12ผมก็เลยซื้อ11 12มันลดแต้มหนึ่ง
ขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วย
บ้านเลข
ไม่ซื้อขึ้นไหน
เหลือ 12 แต่
อ้าวแล้วไม่ซื้อ13 หรอซื้อแต่
ได้เข้าบ้านมั้ง
12กับ11นี่
ซื้อแต่12กับ11
นี่ไง11อยู่นี่
ฝันว่าอะไรเอาบอกหน่อยดิ
ก็ฝันว่าเห็นบ้านเก่าบ้านเกิด ก็เลย
เลขเก่า
เลขเก่าบ่
เลขเก่าว่าลุงป๋อง
เลขเก่ามีเลขอะไรบ้างเลขเก่าไหนขอดูโฉนดหน่อยสิ นี่บ่ นี่ใช่ไหมโฉนด
แต่ว่าผมชอบบ้านเลขที่ไงผมฝันเห็นบ้านเก่าทีไรบ้านผมทีไรผมมันออก 12มันออก12
เลขเก่า เอ้ามันไม่เกี่ยวกับอันนี้เลย เกี่ยวกับเลข12อย่างเดียว
ครับถ้าผมฝันทีไรจะออก12ทุกทีถ้าฝันเห็นบ้านเก่านะ
เอา 12ล้าน
นี่
นี่12
ทั้งหมดเลขเก่านี่ไง
เอาไหนดูก่อนหลักฐานว่าซื้อจริงอ่ะไหนเอาหลักฐานให้ดูหน่อย
แล้วก็ ยังไง
ไหนขอดูหลักฐานหน่อย
ลูกป๋องอ่ะ
9 ใบเอง
ให้ดูหลักฐานเอง
9 ใบเองหลักฐานที่ซื้อจริงนะครับ หลักฐานซื้อจริงจัง
ของจริงครับของจริง
ของจริง
รางวัลที่หนึ่ง
นี่ถ้าไม่ฝันก็ไม่ซื้อใช่ไหม
ถ้าไม่ฝันก็ไม่ซื้อถ้าฝันทีไรจะออกทุกทีเลยมั่นใจ งวดนี้มั่นใจมาก
งวดเมื่อกี้
มั่นใจมากๆ
ๆครับ
แอดแชทกับแอดประวัติซื้อไปแล้วงวดนี้
มั่นใจ ซื้อ
งวดนี้สมุดบ้าง
มั่นใจฟันธง
งวด
ไป
ที่แล้วแอดประวัติกับแอดชัดนี่ก็ฟันธงไปแล้วเต็ม40 ใบ งวดนี้แอดสมุดมาฟันธงให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
คนละ10 ใบ
ผมกลัวว่า FC เราจะหนีไปหมดเพราะว่าพวกเรามาฟันธงเลย
ฟันธง แต่เลขที่ชอบจริงๆนะเลขเนี้ย
แต่พี่ป๋องบอกว่าถ้านอนฝันอย่างนี้เลขเก่าอาจจะมา พี่ป๋องบอกอาจจะมาเลขเก่าอาจจะมาก็จะมี97
อ๋อ
79 นะ
กับ 07
แล้วก็07เลขเก่ามีหลายตัวนะลุงป๋อง
เลขเก่า
นะ
เก่าปีที่แล้วนะไม่เขาเรียกว่า
เนี่ยเลขเก่า
เก่าของปีที่แล้วเก่าของปีที่แล้ว
เก่าปีที่แล้ว ไปหาเลขเก่าปีที่แล้วคืออะไร
มีเลขอะไรบอกหน่อยที่ลุงป๋องกระซิบหน่อย
อ๋อ
ย้อนไปปี63
ไหนขอดูหน่อยสิ
ไม่
ไม่กล้าออกแล้ว
ได้
นะครับ
403
403 กับ 94
ปีที่แล้วออก 403กับ 94
นี่แค่พูดนะนี่แค่พูดนะ
403กับ94
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเขียนให้หน่อยที่กระดาษหน่อยขอกระดาษมีสีหน่อย
เอาตรงนี้อ่ะ
นะครับ นี่กระดาษนี่กระดาษลูกป๋อง
แต่ว่าผมชอบ ยังไงก็ชอบอ่ะ
ยังไงก็ชอบ
มีเท่าไหร่เหมาหมดใช่ไหม
แล้วตอนนี้จะเอาหมดใช่ไหมตอนนี้
ใช่แต่ว่า ใช่ 12 นี่ชอบ
บ้านเลขที่พี่เท่าไหร่นะ
12
12แต่ซื้อลง11และ 13ไม่ซื้อ
แต่ซื้อลง 11แต้มหนึ่งแต่13ยังหาอยู่
อ๋อนี่
นี่เลขเก่าปีที่แล้ว
เลขเก่าของปีที่แล้ว เอาตรงกับเลขผมอีกแล้วโดนใจโดนใจ
โดนเองนะ
โดนใจครับเลขเก่าของปีที่แล้ว โดนใจนะครับ นี่ไม่ได้มาเปิดเผยเราไม่ได้มาเรามาซื้อลอตเตอรี่นะเราไม่ได้มา
ไม่แอมแปลน้ำเนี่ยแอมแปลน้ำเนี่ย
ทำอะไรนะครับ
แอมแปะน้ำเนี่ย
งวดนี้
ไอ้ฉัด
พันธงพันธง
งวดนี้คือ
แอดฉัดก็พันธงเหมือนกัน
วันนี้ให้แอดสมุดเหมาคนเดียวงวดที่แล้วแอดฉัดกับแอดประวัติเหมา
ครับ เหมาแล้วเหมาแผงกองแล้วแต่งวดนี้ผมขอเหมา
งวดนี้
มาเจอเลขที่ชอบพอดีเจอเลขที่ชอบพอดี
ผมชอบ413
ได้เป็นไปได้
งวดนี้ผมชอบ413อันนี้นะครับเราเป็นแนวทางของพวกเรานะครับของวันนี้นะครับ
ก่อนเดินทางก่อนเดินทาง
ก่อนที่จะเดินทางไปเอาเลขนะครับเราจะมาตามต่อกันว่าวันนี้เราจะได้เลขอะไรกันนะ
ตามต่อ เก็บไว้ให้ดีเด้อ
อย่าไปเชื่อพวกเรานะเพราะว่าเราหมดไปหลายแสนแล้วนะ หมดไปหลายแสนแล้วแต่ได้มาก็หลายล้าน
ครับ
<laughs>
ถือว่าให้เราเป็นแนวทางแล้วกันนะ
จริง ก็เป็นแนวทาง
ไม่มาหลายร้านหมายถึงว่าไปซื้อหลายแผง
หลายแผง นะครับก็ขอบคุณพี่สมุทรนะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณฝากกด
ฟันธง ครับ
แอดสมุด
ติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานพวกเราด้วยนะครับ
จัดให้
ครับ
สวัสดีครับ
ก่อนจะเดินทางก็เราก็ฝากตัวเลขหน่อยนิดหนึ่งรอบนะครับนี่ครับ
เลขของพี่สมุทรชอบนะครับ
ครับ
ก็เป็นแนวทางนะครับ
เอาเป็นแนวทางนะครับ
เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางไว้นะครับ
ครับผม
โอเคถ้ามี4ติดมาด้วยดีเลยเนี่ย
ดีเลยใช่ไหม
โอเคนะครับเป็นแนวทางนะครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราดี ลองเอาเลขผมไปเสี่ยงหน่อยเด้อ
เนาะ12 ป้าเดี๋ยวป้าจะไปหาให้
12 12 ครับ
ป้าจะ เพราะว่าป้าชอบได้กับเงินร่วงไงลูกร่วงจากมือ
ลอง อ๋อได้กับเงินด้วงครับผม
แล้วทีนี้จะซื้อแบบนั้น
อืม
หนูเอ็นไว้สามตัวนายทหารอากาศที่เขาพาไปทำบุญที่วัดนะ
ครับ
กำลังจะใส่ซองถวายพระล่วงไปหนูก็ได้สามตัวอยู่นะ
อืม
มือตามเลขท้ายนะที่พวกหนุ่มทหารอากาศเวลาเขาไปทำบุญที่วัดนะ
ครับ ครับ
ถ้าเงินร่วงหนูจะได้ดูเลขเลยหนูน่ะทีนี้มันแปลก21น่ะไปหาไม่มีนะลูกมัน
อืม มัน21ใช่ไหม
จ้ามัน 21 นี่หนูมาบอกว่า
มันกลับกันกับของผมเลยเนาะ
เอา
12นี่จ้า
มันตัวกลับกัน
ถ้าได้ 12เขาก็ต้องซื้อกลับอยู่แล้ว
ก็แม่ต้องซื้อกลับอยู่แล้วน่ะ
จะต้องซื้อกลับ 21ต้องซื้อ12 ด้วย
จ้านั่นแหละแม่หาลอตเตอรี่มันไม่มี
ใช่
ครับ
นี่วันนี้ก็มาขายสามคนก็หาก็ไม่มี
อืม
แล้วแม่ก็ฝันได้กินด้วยนะ
ครับ ฝันดีด้วย
ฝันได้กินด้วยอย่าฝันดีได้กิน
ฝันได้กินจะได้ของ จะได้เงินได้ทองนะ
ของต้องถูกเบอร์ไม่รู้จะถูกเลขอะไรแค่นั้น
อ๋อครับ ยายผมฝันแบบเนี้ยไหม ผมฝันว่าเห็น บ้านเก่าบ้านเกิดผมน่ะแต่บ้านเลขที่12มันจะออกไหม
ฝันเห็นบ้านเก่า
อืมบ้านเก่า
ออกเลขเก่า
บ้านเลขที่12
และ
บ้านที่ผมเกิด
และเป็นยังไงบ้านมันเป็นยังไงถึงฝันเลขเก่า
บ้านหลังเก่าๆไม่ใช่หลังใหม่ทุกวันนะบ้านที่เขารื้อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจ เลขเก่าๆ
อืม ใช่
เลขเก่าๆนะมันจะออก
เหรอแต่ผมฝันทีไรฝันเห็นอย่างนี้ทีไร ออกบ้านเลขที่ทุกทีบ้านเลขที่ผม12ผมฝันทีไรออกทุกทีมันคือไหม
เออลองดูลอง
เฮ้ มันจะออกไหม
แต่ถ้า
น่า
ถ้าเป็นป้าถ้าฝันว่าบ้านเก่า
ครับ
จ้ะ
ถ้า
เพราะบ้านเก่ามันไม่มีแล้ว
เออ
กด340แต่เลขที่40แต่ไม่มา
ไม่มาโอ้
แต่ก็
แต่ถ้าเป็นป้านะถ้าเป็นหนูไม่รู้
ว่า
เพราะความฝันไม่เหมือนกัน
อืม
แต่บ้านเก่ามันจะถ้าภาษาเราก็บอกว่าจะออกเลขตัวเก่าแล้วเนาะ
จะออกเลขตัวเก่า
จ้ะฝันเห็นบ้าน
แล้วแต่คน
อืม
แม่นอย่างนี้
แล้วแต่คนแม่น
บางคนก็ฝันว่ามาสองคนพี่น้อง
อ๋อ
เลขพี่น้อง
อ๋อเลขพี่น้องเงี้ย
อย่าง นี้มัน หลายรูปแบบเนาะ
ความฝันมันจะไม่เหมือนกัน
จ้ะ
ความฝันไม่เหมือนกัน
แต่ก็มันก็นี่อยู่12ไม่มีขายเลย
12สวยไหม12
สวย
เออแต่ว่าผมบ้านเลขที่ผม12เลยผมฝันทีไรมันออกทุกทีไงเพราะว่าผมเลยชอบ
เออนั่นแหละเราก็ซื้อไว้ที่
12 แ
ผมจะซื้ออยู่ 12
จ้ะจ้ะจ้ะ
ม่หาซื้ออยู่มันไม่มีเพราะว่าเงินมันหลุดจากไอ้
บอ
มือแม่นะ
อ๋อครับ
เลขท้ายมัน ไอ้821
821
จ้าทีนี้แม่จะหาซื้อ2112มันไม่มี
มันไม่มี
จ้าลอตเตอรี่
อ๋อ
จ้าลอตเตอรี่น่ะ เพราะว่าหนูจะซื้อลอตเตอรี่ไงมันไม่มี
มันหาไม่ได้
เจ้าแม่ลอตเตอรี่
จ้า โอ้ป้า ตะลิงป้าผมอมโตจัดการหน่อย 972อม
อ่า
มา 61ป้าเชียนขานี่
<laughs>
เดี๋ยวนะติ่ง16แกยึงป้าเอ้ยโอ้ด่าแต่ได้อันนู้นเลยป้าเอ้ย
เออ
61
61ก็72มันในที่หนูด้วยหนูก็บอกว่าหนูก็ด่าแต่หนูไม่ได้ซื้อตัดอันนี้ที่ไหนป้าเอ้ย
อืม อืม
ลอตเตอรี่หนูเป็นจำนวนเลยดู
อันนี้ ป้านี่มั่นใจเลยที่งวดที่แล้วอ่ะ
จ้า
อ๋อครับ
เพราะแม่แจมแกบอกว่าเลขต้องตลับต้องตลับอ่ะ
ต้องกลับ
เลขต้องกลับ
อืม
เราก็อู้
เลยกลับกันนะ
อุ้ยชอบเลยอ่ะชอบเลยอ่ะ9779อีก
ชอบเลย
หนูก็ได้ 72
อืม
อุ้มชอบชอบนะป้าชอบจน
27 ป้าเอ้ยมันตัดไอ้ยัววันนี้โอ้ยน้องโอ้ยเอง
ซื้อแม่
โอ้ถ่าย72 71ยัวก็ไว้มากัดเป็นกระทางเอง61 ยัวเนาะ
ซื้อ 997 ตัวละ 200ตัวละ2คูณ100 200เลย
200คูณ200เลยงวดที่แล้ว
เออ
อืม เดี๋ยวงวดนี้เรารอแม่แจ่มกัน
อันนี้งวดนี้รอแม่จะ
แต่เราก็อย่าพูดบอกเวลาเขามาก็อย่าพูดเรื่อง
งวดนี้จะเอาสามตัว
เรื่องหวย
ไม่ต้องพูดหรอก
งวดที่แล้วจะเอาสองตัวก็ได้
ไม่ต้อง ไม่ต้องพูด
เราเฉยๆ
สองตัว
ครับ
ที่ไหนเราก็นับถือถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่จบใช่ไหม
ครับเรานับ ครับ เรานับถือทุกที่
เรานับถือทุกที่
ที่ไปที่มา <laughs> ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ไหพระอบ
นั่นน่ะเนาะ
อืม
แต่
นี่นะครับไหพระอบข้างใน
ไอ้คนซื้อตามแหละ
แต่รู้เลยไหมเพราะถ้าไม่แจ่มมา
มันไม่ได้เนาะทำยังไงเราก็ให้แล้ว
ป้าแต่ที่นี่เลขหน้ามันนะป้าเลขหน้ามันออก 605เนาะเลขหน้าน่ะ
เออ เราจะอยู่ข้างหลังทั้งหมด ครับ
เราก็เชื่อเขา
ของหนูไม่ออก 04ป้า
เชื่อเขาเขาบอกเราก็ต้องเชื่อเขา
โอ้ยหนูว่าหนู
อืม
ข้างหน้าที่หนูซื้อลอตเตอรี่เสียดายเป็น
เออ
ว่า
ผมมาแปลความฝันให้ฟัง
ลอตเตอรี่ก็ได้
นิดหน่อย แต่ว่าผมซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้แหละ12
สอง
จ้ะ
ป้านะ
เออได้ลอตเตอรี่คู่หนึ่ง ได้คู่หนึ่งลอตเตอรี่
อืม
แล้วก็ถูก
งวดนี้ซื้อตัวไหน
ถูก500กับลอตเตอรี่2 ใบ
ฮะ อย่างงวดนี้ซื้อตัวไหนงวดนี้
งวดนี้ยัง
เลขในใจ
ในใจยังเลย
ยังไม่มี
ในใจยังไม่นึกเลย
อ๋อ
ยังไม่นึกว่าจะเอาเลขอะไร
เดี๋ยวรอค่ำๆนี่แหละเนาะ ค่ำๆนี่แหละรอแม่หมอมาก่อน
วันนี้แหละ
อืม
น้ารถเติมน้ำมัน
ครับ แล้วฝันหรือยังงวดนี้ฝันหรือยัง ฝันหรือยัง
พูดถึงป้านะ
ครับ
ฝันแล้ว
ฝันใดตัวฝันแบบใด
มันก็ไม่แน่ไม่นอน
เออ
เพราะว่า ไปตรงไหนก็มีแต่ ขึ้นไปข้างบนก็เหมือนก็จะตกมันก็ตกใจตื่น
อ๋อ
มีแต่ฝันแบบ
ฝันว่าได้ขึ้นสูง
กลัวทั้งนั้นเลย
อ๋อ
มีวันแรกอ่ะฝัน
ครับ
วันแรก 2-3 วันจากออกมาแล้ว
เออ
ฝันว่ามีเด็กหนุ่ม
ครับ
เขามาชอบถ้ามีงานอะไรก็ไม่รู้เขาก็นอนทางนู้นเราก็ มันสกปรกเนาะเราก็กวาดมีเด็กนอนเยอะแยะเราก็จะไปกวาดถูตรงนั้น ถูตรงนี้ถูไปใกล้เขาเขาก็นอนอยู่ใช่ไหม
อ่าฮะ
เขาก็กอดหมอนก็ไม่นอนแล้ว <laughs> นั่นก็หมดความหมายใช่ไหม
เออ
ก็เลยก็
ครับ
พัดได้นะที่บอกตะปูน่ะตอกตะปูบนเสา
เออ
ก็ไม่มีใครกล้าขึ้นเนาะทีนี้เขาเอาผ้ามาห่มเราก็ขึ้นไป
ครับ
ขึ้นไปว่าจะจับหลังคาก็จับไม่ได้
เออ
ถ้าจับไปหรือถ้าอยู่ในเสานี่ไม่เป็นไร ก็แบบกลัวกลัวจัดนะมีแต่กลัวกลัวก็ลงมาตามเสา
อืม
มันมีแต่แบบ
ไปไหน
คือว่ามันตกใจหมดเลยอ่ะ
ฝันมีแต่ตกใจ
จ้ะมันก็
ยังแปลไม่ได้ยังแปลตัวเลขไม่ได้
แปลไม่ได้
ครับ
ไม่แปลอะ
ไม่แปล
งวดที่แล้วก็คือว่าไม่ได้แปล
ครับ
คือว่าคอยดู
อืม
แต่
ครับ
คอยดูคืนนี้แหละ
คอยดูคืนนี้แหละเย็นนี้แหละเดี๋ยวรู้กัน
ไม่คือว่า ถ้ายังไงก็เราไปนอนดูนะ
ครับ เอาไปเสี่ยงดูถ้าได้เลขเอาไปเสี่ยงดูถ้าฝันดีเราค่อยทุ่ม
ใช่
อืม
ก็งวดที่แล้วใช่ไหม
ครับ
เราฝัน ฝันว่าที่จะบอกให้นะ แม่นั่นเข้าไปเอาต้น
มานี่นะ
เออ
ยันสงสัยชาวบ้านเขาจะหัวเราะพี่เนี่ยฝันเห็นขี้เต็มไปหมดเลยขี้โอ้ยหมอเวียอะไรไอ้ก็ตูเจ็ดนุ่มเจ็ดนุ่ม มันหายใจไม่ออกไงพาหามันตัวเลยก็สู้เลือดนุ่ม
อืม
ทีนี้ก็
ถ้าฝันแบบนี้จะได้เงินใช่ไหม ถ้าฝันเห็นขี้
ไปฟังเดี๋ยวทีนี้ ไปตรงไหนก็มีแต่ขี้ไปเหยียบไม้ตรงนั้น
ฮะ
วันนั้น2 วันก็บอกน้องนี่ไอ้วันก็บอกว่า หมอที่นั่นน่ะชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรนะ หมออะไรน่ะ ไม่อะไรนะของวัดนะนี่โอ้ยคนแต่เอ็นนะ ที่ทาง เราก็พูดเลยฝันเห็นขี้ จะยันว่าจะยุ่นเราฝันเห็น เขาก็พูดน้อยๆ คนก็พูดน้อยอย่างนั้นนะ
ครับ
เห็นขี้แล้วได้เงิน
ได้เงิน เออ
แล้วทีนี้มันโล่ง โอ้ย ถ้างั้นคนไม่ได้นินทากูแล้ว นี่น่ะ
<laughs>
ก็ดีใจที่เขาพูดอย่างนี้น่ะ
ครับ
ฝันว่าคนมาเอามั่ง ฝันว่าเขาอะคมให้มันอยู่ มีแต่ฝันได้ได้ตลอดนาน
ได้ เออ ครับ
ตั้งกว่าจะได้มันหลายคืน แกมาวันนั้นเป็นอาทิตย์เนาะ
ครับ
แต่ในวันนี้เนี่ยแกมา 3 วัน อย่างนี้